หนึ่งเออได้เยอะได้เยอะโอ้ย บรรยากาศเงียบเหงาเลย แก่งส้มแมว
รถเขาจะขั้นยังไงเนาะเขามากก็ได้
วันฉลองพามาจนฮอดพี่
ขึ้นก็มาคือกันพุ่นน่ะ
ขอบคุณครับ
ปิดจ้า
เพราะ ไอแถวนี้แถวนี้ไม่มีที่เที่ยวเลยใช่ไหมครับอ๋อครับผม สวนปิดนะครับน้ำตกปิดครับผมก็เลยไหลมาพี่ตัว กินข้าวข้างทางปล่อยสวนนั้นก็ปิดตัวเอง
ฮะ
สวนเลยปิด
น้ำตกปิด
น้ำตกปิดครับตอนนี้
เบิ่งลูกหลานคอยแน่พี่
ก็เอาส้มตำอะไรมากินข้างทางเลยเพราะมันปิดหมดที่เที่ยวนะครับ
ปิดหมดลืมดู
ลืมดูนะครับ ปิดหมด สวนปิดหมด
ให้น้องนั่งตรงนี้ไหม กินเขาแล้วจังไปอ่ะ
อืม
ไปเบิ่งแกะเปิดอยู่
เอาข้างทางแล้วครับกินข้างทางนี่แหละคนไปหาหน่อแม่ก็มีโอ้ ได้ตำบักหุ่งมาอีกตำอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันปิดมันปิด เอาบ่ได้เซ็กบุ้งบ่ผู้หานั่นบ่บ่ได้เบิ่งบ่ว่ามันปิดอ่ะ โอ้ย ตายมากินข้าวปลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยข้าวปลาอีหลีทั้งปลาทั้งคุกทั้งนี่ผู้ต่ำเฮาก็ได้อุ้มลุ่มคือเอาพี่ล่ะอิหยังก็ปิดเขามองได้ก็ว่าเฮาสิมาเนี่ย
แกงสมแมว
แกงส้มแมวครับ แกงส้มลิงว่าตีลุงต่อยว่าครับผมปิดเซ้ยแล้วก็เลยพากันที่มาเลยมากินเขาวคางทางแล้วครับ เขาป่าบรรยากาศทั้งเขาสวนพึ่ง โอนอร่อยไหมโอน
คุณเอานมจีนไหม เอาไหม
เก่งส้มลิงเนี่ยพรก็มีพี่
พี่มาพี่มาทางเสียว
แต่พ่อแม่
เออเอาแล้วไป
เป็นบ้ากับลิงหนูเนาะ
โอ้ยคนน่ะตัวน้อยก็มานำกินกับครอบครัวแล้วครับเนี่ย
เพราะนี่ไปใส่เดียวนี่
เดี๋ยวครับไก่พอเห็นไหมซื้อมา
นี่มันแรงเมื่ออะไรหรอ
เกือบสองร้อยไหม
เหมือนเศร้าเมื่อแต่เศร้าอะไรหรอ
โอ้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 อ่ะนั่งตรงนี้นั่งลงนั่งลง
โอ้ปวดตับ
เห็นบ่
ครับ
หาหอย
เพราะนี่เป็นยังไงเนาะบาทเนี่ยเนาะ
อุ้มอุ้มหนุ่มก็เป็นแต่ตำเพชรแต่อุ้มหนุ่มก็เป็นแต่ตำเพชรแต่
มันคือสีตามันคือสีตาอีน้อยนั่น
บ่เผ็ดบ่เผ็ดปานใดทั้งนั้น
อย่าอย่าไปนั่งกับน้อง
เป็นอีหยัง มันอยากหยัง
เบิ่งยุ่ง เบิ่งยุ่งยุ่งยุ่งโอ้ย
ยุ่งตัวมันนี่น่ะ
พุ่นละ
ปัดยุงให้น้องด้วย
พุ่นโตยุ่งละอมพุ่น
ลองดู
มันเนื้อปลาหึฮะ
แซ่บ
แซ่บป่ะ
แซ่บบักคักเลยมือหนึ่ง
ไปเยี่ยวใส่ก่อนเมื่อกี้
เหนียวปลา
โอ้
อดบ่ไหวอะ
หึ
มันห้วนด้วยน่ะเนาะ
นี่เสียงแตอนกัน
มันก็พอดีอยู่
มากินข้าวปลาทั้งปลาทั้งเขาไปแล้วครับพี่
แกงสมลิง
แกงสมแมว ครับ
ก็คือมั่นใจเขาเนาะ เออ
ที่อุ้มลุ่มตำ
บ่บักต้อยบ่
คำเขาคำมีคุยมือนะผม
ตำบักทั่วกับบ่ตำ
โอ้ย
น้อง
เอ้ย
คือบ่ตามนะ
โอนโอน
นอนเพิ่งอากาศนอน
นั่งด้วยกัน
หึ
อยู่ด้วยกัน
มันเป็นอีหยังอีน่ะมันกินอีหยังมันหยำอีหยัง
กินไก่
ให้ยักเทื่อบ่
อืมรับ
ตอนออก
เงียบมันดีเนาะ
อืม
อยู่ด้วยกัน
ออมอย่าเอาชิ้นใหญ่ให้น้องนะ
หิวข้าวไม่ได้กินข้าวต้มมื้อเช้า
โอ้ย
ปลาพ่อแม่พี่น้องไอ้ในปลาอีหลีเด้อทางทางเขาน่ะ
คุณ ภูเขา
กินกับบ่าวเท้าบ่าวเท้า
ปีแม่ครัวคอย
บ่าวเท้า
หิวครับ
มาไม่ใช่กิมออมเฮ้ย
อืมจอดลุงรถมาเนี่ย
หิวหิว
ไอติม
ว่าไง
ผมเข้ายังแนมครับ
อืมเอาเอาเอิญ
ไอ้มาแล้ว
ไอ ผุนลูกหลานผุนคนหน่อยก็มี
เฮ้ยคนยินิดไปทางใดประกอบมาบ่มาไอ้เปีย
ก็ไปเลาะป่าหน่อใหม่
อืมเขาเลยจับเนาะเห็นหน่อไม้บ่เลย
เอ้ย
โดบเราแล้ว
ไอ้ต้อยแบ่งแบ่งบักหอยไปทางไหนนะฉลองนะ
ไงบ้าง
ไม่อ้อม
เดี๋ยวเอาช้อนไหม
อืมไปแล้ว
ช้อนสดปะ
ว้า
ไอติมมาแล้วโอนไปซื้อติม ไปไปดู
มันบ่ค่อยสดปานใดวะลุง
ปุ่นรถไอติมก็มาบริการหอดถึงทีพะนำ
ค่อยสด
ระวังรถระวังรถอ้อม
วางรถเด้ออุ่นอุ่นบ่ต้องไปอุ่น
กินข้าวครับ
หอยบ่
ทำไม
หอยมันแตะกะกินเท่าหมดเลยนี่
เอาไหมหอม
ระวังรถเด้อ
โอ้โอ้โอ้
อ้าว
อุ่น
มันจะไปซื้อไอติมน้ำมูนะ
ฮะ
มา
อืมอืม
วนห้ามเดินออกไปนะ
โอ้ย คุณครูคำเงี้ยแต่คนย้อน
อย่ากินเลอะนะ
กินข้าวปลาอีหลีวะ
อืม
โอเคไหม
แซ่บแซ่บ
ลุงตำแซ่บครับ
เออ มันมากินแล้วแบบนี้
ให้น้อยๆนั่นแหละป้อนใส่ปากมันนั่น
เอาให้กินได้ได้ตอนบางนี้ได้ไกล
ไอ้ทิมไหม
ใครเอาไหมจะเสียเอาไหม
เผ็ดขนาดวะ
หูครับหูแน่วะ
นะครับ
เอาคนตัว
เอามาใหม่แล้ว
ออมไปเอาให้ตาอันนึง
อืม
เออ ให้ปู่
อืม
ได้กินได้กินเบิด
เอารวมเอาแบบว่าไป
อืม
หวานหวานๆอ่ะให้ตา
เออจะดก
ตก มันสิตกอืมมันสิตกไหม
ในเอ็กอุ่นก็ได้ เอาเป็นถ้วยเหมือนน้องก็ได้
ดูสิมันสิตก
นี่เข้ามาเนี่ย
ครับมันกินข้าวแบบว่า
อืม
ระวังรถเด้อ เต็งจับกล้องกันนะ
มันยังทำไมนี่เรียกกบ
เอ้ยนะ
ที่ไหนเนี่ย
ตัวไก่เจ้าแม่อยู่นี่ไก่เจ้าใหญ่เอ้า
เอาเสียบ เอาเอามันไว้
ไก่นี่ไก่
ถึงล็อกล็อกไว้ โอ๊ยตายตาย
อ้าย
โอ้ย
เอ๊บ
อ่า
อันใหญ่ไป
เยี่ยม
ยังเขาตาหรอ
หอมอื้อหือหอน
ต้องทำเจ้าซื้อบ่
มา เนี่ย
อืม
เพื่อหอยแล้วก็ตำหงทั้งกระเทียม
ทำเองเนาะ
ลมตำ
ต้องอีนั่นล่ะ
มองได้ก็ปิดเบิดเนาะ
อืม
ปุ่นปุ่นเขาก็กินปุ่นลูกหน่อย
อืม
อิหยัง
อืม
ครับเว้ย
จะเปิดไปสิ
ตาไปได้ไปแดกพี่เอามานำเพีย
กินกับป้า
ตอนเฮียเต็มเลยหวนแล้วโล่งเลยเมื่อครับสิก็เดินทางตั้งน้อยครับรถลงต่อยบรรยากาศ อากาศดีดีครับนี่คุณครู